Wondering where you came around this town
ก็หลังจากที่ฟังคำวินิจฉัยนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้คือสภาพเหตุการณ์ก็คือศาลเนี่ยไม่มีอำนาจ ซึ่งโดยส่วนตัวคือไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว เพราะว่าตั้งแต่แรกเริ่มถ้าเกิดเราไปย้อนดูในการบัญญัติอำนาจของแต่ละส่วนแต่ละภาคส่วนที่จะเข้ามาวินิจฉัยในส่วนตรงนี้ได้คือศาลไม่มีอำนาจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ทีนี้เสร็จปุ๊บคือในเมื่อศาลเข้ามาวินิจฉัยตรงนี้ คือมันผิดเกณฑ์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วศาลพยายามจะทำตัวให้เป็นรัฐเอ่อเขาเรียกว่าศาลตำรวจ เพราะนั้นคือ สิ่งที่น่ากลัวตอนนี้คือเป็นห่วงว่า ถ้าอนาคตศาล ยังใช้อำนาจก้าวก่ายแบบนี้ ใครจะมีมาตรวจสอบอำนาจศาลซึ่งศาลไม่มีอำนาจจะวินิจฉัยในเรื่องการแก้ที่มาของสวในรัฐธรรมนูญอยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็นอำนาจของรัฐสภาตามที่กฎหมายบัญญัติเอาไว้นะครับ ครับโดยส่วนตัวก็คือไม่เห็นด้วย
ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่อะครับ คือรู้สึกว่า คือในฐานะเขาเป็นศาลรัฐธรรมนูญเขาก็ควรจะ คือในเรื่องผลของคำพิพากษามันก็เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันนะฮะแต่ว่าเอารู้จักคำพิพากษาที่เขาพูดมาเนี่ยเขาไม่ได้ตีเขาไม่ได้วินิจฉัยตามตัวบทรัฐธรรมนูญครับแต่เขาแบบพยายาม เหมือนกับใส่อุดมการณ์ใส่ความคิดเห็นไปว่าเออประชาธิปไตยของประเทศไทยต้องเป็นยังไง ซึ่งผมมองว่ามันเกินขอบข่ายจากสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญควรทำครับเขาควรจะทำแค่ว่าเออมันผิดรัฐธรรมนูญมาตราไหนเพราะอะไรแต่ไม่ใช่ว่าเขาให้เหตุผลส่วนตัวนะครับปัจเจกบุคคลเข้าไปในนั้นมันเหมือนเป็นการใช้อำนาจโดยไม่ชอบครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมมองว่าศาลก็ไม่สามารถที่จะปัดกฎหมายนั้นตกไปได้เพราะว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเรื่องที่มาของสวเนี่ยผมว่ามันก็ควรจะแก้ไขอยู่แล้วครับแล้วก็เพราะว่าความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยสวที่มาจากประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนเนี่ยมันก็ดีกว่าสวที่จัดตั้งมาที่เกิดจากการจัดตั้งโดยคณะรัฐประหารเมื่อสองห้าสี่เก้าอยู่แล้วครับผมมองว่าการที่เขามาอ้างเรื่องเผด็จการรัฐสภาหรืออะไรต่างๆนั้นเป็นคำอธิบายที่ฟังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ครับผม
คือก็เท่าที่อ่านมาก็ไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า มันคือ คือผมรู้สึกว่าทุกวันนี้เราให้ความสำคัญกับการใช้ศาลรัฐธรรมนูญมา เอ่อยุ่งเรื่องทางกฎหมายมากเกินไปอะครับ รู้สึกว่าแบบมันขัดต่อหลัก พวกนิติรัฐนิติธรรมอะไรอย่างเงี้ยฮะ ดูไม่ค่อย work อะครับ เพราะว่าเหมือนเราจะทำอะไรทำทุกอย่างเราจะออกกฎหมายเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งทีเราก็ต้องถามศาลทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ดูแบบดูเหมือนกับว่าศาลแทรกแซง ไปซะทุกอย่างเลยครับผมดูศาลยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมากเกินไปครับ เพราะทั้งที่มันควรจะเป็นเรื่องของ เรื่องของการเมืองมากกว่าจะเป็นเรื่องของ ศาลครับผม
เมื่อวานนี้
สำหรับความเห็นของผมนะครับก็อย่างแรกเลยต้องบอกว่ารู้สึกผิดหวังมากก็คืออยากจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือ ที่มาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกับคำตัดสินคือ รู้สึกว่าที่มาของคำคำตัดสินเนี่ย ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเก้าคนมาจากระบอบเผด็จการ ผู้ร้องคดีนี้เป็นสว สี่สิบสวซึ่งโดยส่วนมากแล้วก็มาจากการแต่งตั้งซึ่งก็มาจากคณะรัฐประหาร แต่คุณมาฟ้องร้องเรื่องที่จะว่าการเลือกตั้งสวเนี่ยต้องมาจาก การเลือกตั้งทั้งหมดซึ่งมันเป็นหลักประชาธิปไตยแบบเบื้องต้นมากๆแต่คุณกลับใช้ข้อหาบอกว่าทำลายการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในระบอบพระมหากษัตริย์ ซึ่ง มันขัดแย้งในตัวเองมากกับการที่จะให้การหยั่งเสียงประชาชนมาจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาบอกว่ามันเป็นการขัดแย้งว่า ขัดแย้งกับระบอบประชาธิปไตยซึ่งผมว่ารับไม่ได้แล้วก็ส่วนคำตัดสินเนี่ยอย่างแรกเลยคือ คุณเลทไป สองสาม ชั่วโมงซึ่งมันไม่มีที่ไหนทำกันในโลกสองคือตัวคำตัดสินนี้ก็ออกมาเรียกได้ว่า ตัวคำตัดสินเนี่ยมันจะอยู่กับเป็นบรรทัดฐานไปกับประเทศไทยอีกต่อไปเรื่อยๆก็คือ ตัดสินคดีแบบเนี้ย ในต่อต่อไปเราจะไม่มีทางแก้ที่มาของสวได้อีกแล้วครับรู้สึกแย่มากแล้วก็แบบไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินมากๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็รู้สึกเออเห็นด้วยนะคะ เพราะว่าอยากให้แบบมีการ เลือกตั้งขึ้นนะคะ เพื่อจะได้มีการ check and balance กันเกิดขึ้น มีการอย่างเช่นอาถ่วงดุลกันและกันนะคะ จะได้ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีอำนาจมากจนเกินไป ใช่ก็เลยเห็นด้วยกับอันนี้นะคะ
น้องมีความเห็นยังไงบ้าง
ถ้าในแง่ของกระบวนการผมก็ ผมคิดว่ามันผิดตั้งแต่แรกแล้วครับ เพราะว่า ในเมื่อมันไม่มีอำนาจแล้วเราจะไป ให้เขามาตัดสินหรือวินิจฉัยอะไรได้ยังไงฮะ แล้วก็ในแง่ของที่ถามว่าเขามาขอใช่ไหมฮะว่า คนที่มาขอยื่นยื่นเรื่องฟ้องฟ้องศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็บอกว่าเขาให้เขาจะขอให้สวเนี่ยมาจากการ เลือกตั้งไปทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับระบบเดิมอยู่แล้วนะแล้วก็แต่ระบบใหม่มันก็ไม่ work คือสำหรับส่วนตัวของผมแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าผมพูดผมพูดออกไปนี่มันจะเข้าข่ายแบบว่า ไม่เห็นด้วยแล้วก็เห็นด้วยหรือว่าไม่รู้เรื่องหรือเปล่าแต่ผมไม่เห็นด้วยกับระบบการเมืองของไทยที่มีมาตั้งแต่โบราณอยู่แล้วเพราะว่าไม่ว่าคุณจะใช้ระบบไหนอะช่องว่างมันมีอยู่แล้วโดยเฉพาะว่าคนหน้าใหม่คนคนหน้าเดิมไม่ใช่คนหน้าใหม่คนหน้าใหม่คนหน้าเดิมอย่างเงี้ยครับ ก็เราก็เห็นอยู่มันเป็นการต่อสู้ระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคฝ่ายค้าน มาแต่ไหนแต่ไรแล้วรูปแบบการเมืองก็เป็นแบบเดิมคือไม่ว่ากลไกข้างในจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ แต่แน่นอนอยู่แล้วว่าช่องว่างมันมีให้เห็นทุกกระบวนการ มันแค่เปลี่ยน ฟังก์ชันไปเรื่อยๆมันแค่เปลี่ยนเครื่องมือไปเรื่อยๆแต่คนที่หยิบฉวยเครื่องมือมาใช้แม่งก็เหมือนเดิมครับ ผมไม่คิดว่า ไอการแก้รัฐธรรมนูญก็ดีไอการขอยื่นฟ้องร้องเรื่องพวกนี้ก็ดีมันก็เป็นแค่ฉากหนึ่งของ กลไกทางการเมืองของประเทศไทยที่มันไม่มีการพัฒนาไปจากเดิมเท่าไหร่ครับ ถ้าถามว่าเห็นด้วยไหมไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่การใช้กระบวนการชุยซีซัวแล้วก็ ไม่มี ไม่มีการกำหนดขอบเขตอำนาจแล้วครับ
ครับ
แล้วก็น่าจะเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกนาน ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ก็ตามจริงก็ไม่ได้มีความเห็นอะไรมากครับ เพราะว่า ที่มาของศาลก็ไม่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 ได้ถูกต้องชอบธรรมอะไรสักเท่าไหร่ฮะการที่มาตัดสินอะไรก็คงไม่มีความหมายอะไรสำหรับผมนะฮะ
ยังไงบ้าง
อ๋อ ก็คือก็มองว่าคือบางอย่างมันก็มันก็มันก็น่าเห็นด้วยค่ะ อย่างบางเรื่องที่บอกว่าเสียงข้างมากลากไปอะไรเงี้ยคือมันก็จริงบางทีแบบว่าบางที บางทีท่านสสยกมือเองยังไงมันก็เป็นเสียงข้างมากที่แบบว่ามันมันเป็นเสียงข้างมากคล้ายๆกับเรื่องเสียงข้างมากเผด็จการนะคะคือมันเป็นระบอบประชาธิปไตยก็จริงแต่ว่า มันเป็นเสียงข้างมากที่เขาอยู่พวกเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเสียงข้างน้อยก็จะถูกแบบปัดตกทุกครั้งไม่เคยแบบได้รับฟังอะไรเงี้ยคือบางทีสะ ที่ที่ศาลรัฐธรรมนูญเอ่อพิพากษาแบบนี้บางทีมันก็เหมือนแบบอย่างน้อยก็ได้ฟังเสียงข้าง เสียงข้างน้อยบ้างแต่ว่า มันก็มีบางส่วนเรื่องที่แบบว่าเรื่องที่แก้ไขไม่ได้เลยบางทีมันก็จะขัดกับอันเก่าเพราะว่าอย่างที่ของรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ อย่างเงี้ยก็คือแก้แก้มาได้แก้ไขมาก็มาเป็นปี ห้าสิบ เรื่องสวนะคะพอมาเป็นปี ห้าสิบ ก็จะกลายเป็นว่าแก้ไม่ได้แล้วต่อไปก็จะแก้ไม่ได้อีกเลยถ้าเกิดว่ามันขัดกันกับรัฐธรรมนูญอะไรเงี้ยซึ่งบางทีมันก็ควรจะต้องฟังตามเหตุผลตามวาระอะไรอย่างนี้ไปดูดูแบบบริบทรอบข้างก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
คือยัง
ก็คือก็คือเห็นเห็นด้วยไหมก็เห็นด้วยค่ะในบางส่วนเออ
คืออย่างละครึ่งเหมือนเดิมที่เป็นอยู่
ใช่เพราะว่าบางทีมันเลือกตั้งทั้งหมดอ่ะมันจะ มันมันอาจจะไปสนับสนุนกับการเอ่อคอร์รัปชันตอนเลือกตั้งอะค่ะเออเพราะว่าแบบใช้เงินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีหลายๆเรื่องที่ตามมาอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
คือก่อนอื่นเลยเนี่ย มีหลายๆคนเนี่ยเขามีการเห็นด้วยและก็ทั้งไม่เห็นด้วยครับสำหรับผมแล้วเนี่ยคิดว่า คำพิพากษาของศาลเนี่ยชี้แจงได้ชัดเจนดีแล้วก็ละเอียด ก็ศาลก็บอกว่า ที่มาของสวเนี่ยมันจะ การเสนอเข้าที่มาสวอาจจะไม่ชอบด้วยกฎหมายอาจจะผิดตามเจตนารมณ์ตามรัฐธรรมนูญอย่างเงี้ยแต่สำหรับผมผมคิดว่าผมเห็นด้วยนะครับ ในเรื่องกระบวนการและเจตนารมณ์ของที่มาของสวเพราะว่าที่มาของสวเนี่ยเขาอยากจะให้สวเนี่ยมาจากการเลือกตั้ง ผมเห็นว่าถ้าสวทั้งหมดมาจากการเลือกตั้งเนี่ย มันจะโยงใหญ่และก็ยึดโยงกับการเป็นผลประโยชน์ทางด้านการเมืองของพรรคการเมืองต่างๆซึ่งผมเห็นว่าถ้าสวมาจาก การเลือกตั้งเนี่ยมีผลต่อ นักการเมืองแล้วก็เขาเรียกว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนบางอย่างเนี่ยจะทำให้ การตัดสินใจของสวเนี่ยถูก ครอบงำด้วยพรรคการเมือง แล้วก็มีผู้อำนาจทางทุนผู้อำนาจทางการเมืองเนี่ยสั่งได้ ผมจึงเห็นด้วยครับที่ศาลตัดสิน และอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเสียบบัตรแทนกันเนี่ยถ้าวัดกันตามจริยธรรม ที่เห็นกันแล้วเนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องครับและไม่สมควร
เอาเข้าจริงแล้วหลาย ๆ ประเทศในโลกเขาก็มีสวที่มาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เช่นประเทศสหรัฐอเมริกาครับ เพราะว่าประเทศสหรัฐอเมริกามีสวมาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มาจากแต่ละมลรัฐครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าสวที่มาจากการเลือกตั้งเป็นเผด็จการประเทศสหรัฐอเมริกาก็ไม่เป็นประชาธิปไตยครับ ถ้าถามผมนะว่า ควรมีสวไหมในประเทศไทยผมว่าไม่ไม่ควรมีครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าการมี การมีรัฐสภาที่แบ่งออกเป็นสองสภานี้ มันเป็น concept ของเป็นแนวคิดของประเทศที่เป็นสหพันธรัฐ คือประเทศที่มีรัฐรัฐหลาย ๆ รัฐรวมกัน เช่นอเมริกาอย่างนี้ครับ โดยจุดมุ่งหมายของเขาก็คือว่าให้สสเป็นตัวแทนของแต่ละมลรัฐ โดยเน้นจำนวนประชากร รัฐไหนมีประชากรมากก็จะมีจำนวนผู้แทนมาก แต่สวคือเขาเน้นความเท่าเทียมกันของแต่ละมลรัฐ ไม่ว่าคุณจะเป็นมลรัฐขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กก็มีสวสองคนเท่ากันครับ แต่ประเทศไทยเป็นรัฐเดี่ยวจึงไม่ควรมีสวครับ
Wondering where you came right this time.